สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่ดำข้อขาวนะคะ สังเกตว่า ต้นพันธุ์ที่นำมาปลูกนะคะ เขาจะมีความดำและสีดำที่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเหง้า ที่ขุดสดแล้วก็นำมาปลูกเลยนะคะ แทงหน่อใหม่ออกมาแล้วค่ะ หน่อในช่วงแรกนะคะ ชุดแรกก็จะเป็น ลำสีเขียวนะคะ พออายุเริ่มมากขึ้นนะคะ ลำก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ชุดนี้เป็นขุดเหง้าสดนะคะ ทางสวนสังเกตแล้วว่าการปลูก ไผ่ดำข้อขาวนะคะ จะเป็นแบบขุดเหง้าชำถุงหรือแบบขุดสดนะคะ ตัวนี้ก็ จะขึ้นอยู่กับ สภาพอากาศด้วยนะคะ ตัวนี้ปลูก ในช่วงหน้าฝนค่ะ ถือว่า ติดต้นได้ดีแล้วก็เร็วนะคะ อายุประมาณสองเดือนกว่าๆ เกือบสามเดือนค่ะ สำหรับไผ่ดำข้อขาวต้นนี้ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์สอบถามกับทางสวนเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรือสามารถติดตามทางสวนได้ค่ะ คือช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ